ชวนเพื่อนๆมาเต้นบีบอย
อ๋อผม บีบอยนะครับ ก็
ดัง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 
ได้เต้นมานานแล้วในฐานะที่ผมเป็นบีบอยคนหนึ่ง ผมก็อยากเชิญชวนเพื่อนๆมาลองเต้นดู เผื่อมันจะ ดีกับชีวิตคุณบีบอยนะครับ มันเป็น กีฬาที่ดีเหมือนกัน มัน เต้นมันได้หลายอย่างได้สังคมได้เพื่อนได้อะไรใหม่ๆ ได้สุขภาพอะไรด้วย แล้วผมอยากจะขอเชิญชวน ทุกคนมาดู เผื่อว่า มันจะ ได้คุณยังไงคุณก็มาลองดูนะครับ ผมก็อยาก ให้ทุกคนลองดูความสามารถ และทุกอย่างมันหัดกันได้ ทุกคนต้องลองครับ ถ้าไม่ลองคุณจะไม่รู้ ว่ามันได้ ยังไงผมก็อยากเชิญชวนทุกคนมา อ๋อแล้ว ผมขอบอกไว้อย่างครับว่า บีบอยมันก็ ดีไปอีกแบบหนึ่ง เฮ้ย ไอ้เหี้ย